ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีกันตอนดึกๆนะครับ วันนี้ อากาศเย็นๆนะครับ เป็นวัน ที่1นะครับ ก็เวลาตอนนี้ก็อยู่ที่ สามทุ่มครึ่ง แล้วนะครับ พอดีแม่สุนัขนะครับ แม่ลำดวนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังคลอดลูกแล้วนะครับ เพิ่งได้มา1ตัวนะครับ ครั้งแรกเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะคลอดตั้งแต่ ช่วงเช้าแล้วนะครับ ช่วงเที่ยงๆแล้วนะครับ ก็แต่ว่าก็ผิดคาดไปนิดนึงครับกำลังคลอดนะครับ เพิ่งได้1ตัวนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ เดี๋ยวจับให้ดูนิดนึง คลอดไปเมื่อ10นาทีที่แล้วนะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับ อานสวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นเพศเมียนะครับ ก็ขนาดเท่านี้ถือว่าเป็นสุนัขที่สมบูรณ์มากนะครับ ถือว่าเป็นตัวสุนัขที่สมบูรณ์เขากำลังห่วงลูกนะครับ ก็คือถือว่าเป็นสุนัขที่ตัวใหญ่นะครับ สมบูรณ์ถือว่าบำรุงได้ดีนะครับ คือถ้าบางตัวลูกเยอะๆนะครับ ก็จะถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ย ตอนคลอดเข้ามาเนี่ยนะครับ เขา จะตัวไม่อ้วนมากนะครับ ตัวนี้ ก็ที่ทำคลิปไว้เนาะประมาณ3วันเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะเข้า ตั้งแต่คืนวัน เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารก็เลทประมาณไว้วันหนึ่งนะครับ4วันนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งคลอด ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะกลับมาจากเลิกงานว่าจะได้เจอลูกสุนัขไหมเผอิญว่าเลิกงานมาก็ยังไม่เจอนะครับ ก็ เลยมาทำคอกให้ใหม่นะครับ เป็นคอกอยู่หน้าบ้าน ตีเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ผมตีเป็นสี่เหลี่ยมไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่า บางครั้งเรา มีกรอบอย่างเงี้ยครับ ลูกสุนัขเขาก็จะไม่ได้ล้นหรืออะไรเงี้ยครับ ตกไป การคานเนี่ยเห็นไหมเขาจะคาน มันก็จะไม่ได้หลุดออกจากคอกนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่นอนนะครับ ก็ทักทายกันได้นะครับ ลองทายดูนะครับว่า ขนาด ท้องขนาดนี้นะครับ จะได้ลูกสุนัขกี่ตัวนะครับ แม่ลำดวนเนี่ยเคยท้องมาแล้วสัก เดี๋ยวผมคิดก่อนว่ากี่ครั้งแล้ว นี่คอกที่4นะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเคยท้องมาแล้วเคยให้ลูกมาแล้ว3ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยได้แค่6ตัวเนี่ย ครั้งที่2เนี่ย10ตัวนะครับ ครั้งที่3เนี่ยนะครับได้8ตัวนะครับ ลองมาดูว่าครั้งที่4เนี่ยนะครับ จะได้กี่ตัว ตัวนี้ผสมไป3ครั้งนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ก็คือจะเป็น พ่อพันธุ์มุซาชินะครับ เป็นพ่อพันธุ์ของทางคอกเองนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ลูกคอก เป็นพ่อพันธุ์ลูกคอก การคลอดก็ไม่ได้ต้องทำอะไรมากมายนะครับก็คือแค่ ให้เขาได้ดื่มนม <laughs> ให้เขาดูดนมตามธรรมชาติของเขาครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับในส่วนนั้นก็คือ ถ้าแม่สุนัขเป็นแม่สุนัขมืออาชีพก็คือเคยคลอดแล้วแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะครับ เขาก็จะ เลี้ยงลูกของเขาได้เองนะครับเราก็แค่ คอยดูห่างๆนะครับ วันนี้อากาศเย็นนะครับ ลองทายกันดูนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวเนี่ยถ้าใครทายถูกอาจจะมีรางวัลให้ก็ได้นะครับ วันนี้ก็วันที่1นะครับมีใครถูกหวยบ้างไหมเอ่ย <laughs> ส่วนตัว ผมเนี่ยก็คือไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะครับนานซื้อทีนะครับเพราะซื้อไม่เคยถูกสักที วันนี้อาจจะได้หวยไปทายก็ได้นะครับสำหรับคนที่ ลุ้น <laughs> ผมว่า เดี๋ยวนะ เห็นชัดไหมครับ ผมว่าบางครั้งเนี่ยนะครับการเลี้ยงสุนัขนะครับการเลี้ยงสุนัขเนี่ย ตอนตื่นเต้นที่สุดนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นช่วงการคลอดลูกของแม่สุนัขเนี่ยนะครับ คือผมว่าถ้าเป็นมือใหม่ๆตื่นเต้นมากผมก็ยังจำความรู้สึกแรกที่แบบแม่สุนัขตัวแรกคลอดได้นะครับวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับตอนนี้ก็นั่งลุ้นตั้งแต่เลิกงานนะครับว่าจะคลอดตอนไหนนะครับนี่ก็ผ่านไปตั้ง น่าจะ3 ชั่วโมง <laughs> ตั้งแต่เลิกงานก็ เฝ้ามาเนี่ยครับกำลังออกตัวแรกนะครับแต่เดี๋ยวนี้ทันสมัยขึ้นนิดหนึ่งนะครับแต่ก่อน ถ้าเลี้ยงสุนัขแต่ก่อนเนี่ย ต้องเฝ้านะครับคือต้องเฝ้าตลอดนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมติดกล้องวงจรปิดไว้นะครับติดกล้องวงจรปิดไว้ตอนนี้ก็คือไม่ต้องเฝ้าตลอดนะครับก็ตอนคลอดก็ค่อยเดินออกมาดูก็ได้นะครับตอนนี้ก็ เป็นยุค 5G ยุคที่ทันสมัยขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้หันเข้าไป นิดหนึ่ง ตัว2ยังไม่มาเลยนะครับผ่านไปสัก จะ20 นาทีได้แล้วมั้งนะครับ ประมาณ 15-20 นาทีนะครับ น้องๆยังไม่มาเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ถ่ายดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่เอาเข้ามาข้างในเลยนะครับ เอาให้มันใกล้ติดขอบสนามไปเลย <laughs> ปกตินะครับเขาจะทิ้งช่วงสักประมาณ30 นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแหละครับเป็นเรื่องที่แบบปกติมากนะครับไม่ต้องซีเรียส บางครั้งบางตัวก็ชั่วโมงกว่านะผมก็ถือว่าไม่ได้แปลกอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่อง ที่ปกตินะครับ ทักกันไม่ได้นะครับสำหรับคนที่มี คำถามเกี่ยวกับการคลอดของสุนัขนะครับ เสียงดูดนมของลูกสุนัขเสียงแรกนะครับดังจวบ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 นะครับต้องระวังนะครับสำหรับสุนัขตัวไหนที่เขา คลอดมาแล้วไม่มีแรงดูดเนี่ยพยายามจับให้เขาดูดนมนะครับ ในจังหวะแรกๆนะครับ เพราะว่าช่วง3วันแรกเนี่ยนะครับแม่สุนัขเขาจะมีนมที่เรียกว่านมน้ำเหลืองนะครับ นมตัวนี้นะครับมันจะส่งผ่านภูมิคุ้มกันนะครับ ของแม่สุนัขนะครับ ไป ยังลูกสุนัขได้นะครับ ตัว2ยังไม่มานะครับ ผ่านไปแล้วสัก15นาที ผมว่าคอกนี้น่าจะได้เยอะนะ น่าจะไม่ต่ำกว่า8ตัวนะผมเดานะ ยุงไม่เยอะนะครับ ให้ถ่ายเห็นคนมา โอเค ก็ลุ้นกันต่อนะครับ ถ่ายไม่ทันจังหวะที่เขากำลังคลอดนะครับ สุนัขตัวนี้ก็น่าจะอายุได้สัก4 ปีแล้วนะครับ4 ปี 4 ปีได้มั้งนะครับประมาณนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้หรอก ปกติแม่สุนัขตัวหนึ่งจริงๆเนี่ยเขาสามารถ ให้ลูกนะครับบางคนถามว่าแม่สุนัขตัวหนึ่งเนี่ยให้ลูกได้กี่ครั้งนะครับ ส่วนมากก็ให้ได้สักประมาณ6 ครั้งก็แก่แล้วนะครับ คือเขาก็จะเริ่มแก่ครับแต่ถ้าถามว่าเขาให้ลูกได้กี่ครั้งก็จริงๆเนี่ย เขาให้ได้ลูกได้ตลอดชีวิตเขาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเขาแก่มากก็จะมีปัญหาพวก การเบ่งของ ช่วงคลอดนะครับ อาจจะไม่มีแรงเบ่งนะครับเราก็ดูเป็นเคสเป็นเคสไปนะครับ น่าจะออกมาอีกแล้วตัวหนึ่งนะครับเห็นมี เอ๊ะหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เห็นมีเบ่งๆนิดนึงนะครับเมื่อกี้ เหมือนจะออกมาแต่ก็ยังไม่ออกมา ไม่ออกลูก วันนี้น่าจะได้นอนดึกเนี่ย อากาศเย็นๆ ถ้าโชคดีไลฟ์ถึงอาจจะเจอตัวที่ออกมานะครับ ปกติบางตัวเนี่ยถ้าเรานั่งเฝ้าอย่างเงี้ยเขาไม่คลอดนะครับ บางครั้งอาจจะต้องหลบ แบบไปให้เขาอยู่เงียบๆบางตัวมันเขิน บางตัวก็อยู่เจ้าของอยู่ใกล้ๆก็จะรู้สึกอุ่นใจก็คลอดได้ดีเหมือนกัน แต่บางตัวเนี่ยนะครับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเลยก็คือบางตัวเนี่ย ขนาดเจ้าของก็ไม่เข้าใกล้ลูกนะครับ ขู่ด้วยซ้ำจะกัดเจ้าของด้วยซ้ำเนี่ย เป็นสุนัขที่ตัวนี้ก็ไม่ไหวนะครับเป็นพฤติกรรมที่ ต้องบอกเลยว่า ควรปรับปรุงโดยด่วนนะครับ แหมผ่านไปสัก จะ30 นาทีแล้วมั้งครับยังไม่ออกมาอีกตัวที่2ไม่แน่ถ้านานนั้นก็อาจจะต้อง แอบไปหลบสักหน่อยนะเนี่ยนะครับ เป็นไงบ้าง โอ้ผ่านไปสัก 30 นาทีแล้วนะครับ ตัว2ยังไม่มาเลยนะครับ การรอคอยเนี่ย <laughs> มันค่อนข้างจะนานจริงๆ การรอคอยเนี่ยมันนานมากนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ คือถ้าเราเห็นเมื่อกี้นะครับ ถ้าลูกสุนัขนะครับ เขาคลานออกไปนอก ทิศทางนะครับ แม่สุนัขเขาก็จะทำหน้าที่นะครับ เป็นคาบนะครับ ให้ลูกสุนัขเข้ามาอยู่ใกล้ตัวเองนะครับ ก็ตอนนี้คลอดตอน สามทุ่มครึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่จะปาเข้าไป 4 ทุ่มแล้วนะครับ ตัวที่2ยังไม่มาเลยนะครับ อาจจะปิดไลฟ์ไปก่อนนะครับ แล้วก็ ตัว2มาก็ค่อยเดี๋ยวถ่ายทอดให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมปิดไลฟ์นี้ไปก่อนนะครับ แล้วจังหวะที่ มีตัวที่2มาอาจจะ มา ไลฟ์ให้ดูอีกทีนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ มาสรุปยอดว่าได้กี่ตัวนะครับ ก็เดี๋ยว ตัวนี้ ไลฟ์ครั้งนี้ก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแบตจะหมด โอเค เดี๋ยวถ้ามีคลอดนะครับ จังหวะที่เขาเบ่ง หรือจังหวะที่เขาคลอดนะครับ เดี๋ยวจะมา ไลฟ์ใหม่แล้วกันนะครับ เพราะบางครั้งเขาอาจจะเขินหรือเปล่านะครับ คือบางตัวเขาเขิน ไม่กล้าคลอดตอนที่แบบ ออกทีวีหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่กล้าคลอดตอนที่ถ่ายทอดสดหรือเปล่านะครับ อาจจะต้องให้เวลาเขาอยู่เงียบๆหน่อย มาไหม โอเคนะครับ เดี๋ยว เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลอดหรือไม่งั้นก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่นะครับ โอเคครับ